วิดีโอผู้ติดตามซีอีโอขึ้นมาเก่าเขาแถมเก่าเก่าพี่น้อง โอ้ <laughs> เป็นตัวว่าใช้ว่าพี่น้องมึงดูเอา พี่น้อง ก่อนทอสะพานอันนั้นไหม ก่อนทอสะพานขามอุดร
ตรงไปนี่มันมีเขา
อ๋อหูแล้ว
เส้นมาริวันเลยนี่
หูแล้วไปนี่ละถูกแล้วมัน เอา พรีเมียม เพราะถ้าข่อยเฮ็ดหยังกับ เอาไปเล่นข่าวดีดี บางอย่างข่อยบ้านหูอยู่นังเถื่อเอ้า แล้วเหรอนี่ไงวะเอ้ากูมีเรื่องนี้พร้อมตี จะมีเรื่องนี้พร้อมตี แต่ก็ปล่อยไปก็บ่หยัง บางอย่างหรอวะคือจากหัว เปิดวงขอนแก่นนะครับเดี๋ยวน่าจะสั่งติดป้าย พรุ่งนี้สั่งผลิตป้ายไวนิลแล้วมันต้องเริ่มติดโปรโมทแล้ว2 อาทิตย์ล่วงหน้า
เปิดฟรีมาครับ
บอเลย
เมื่อกี้บัตร
ไม่มีฟรีแล้วนะคะ ไม้ฟรี
มีสนามบิน
ไม่ใช่ลูกนาตี้หลานเขาก็ตอบคอมเมนต์อยู่ อ๋อ นาตี้ผมมีลูกดอกแต่เมียน่ะหลายอยู่ หมู่บ้านนี่กันคณะกาบุรแล้วกัน มีปั่น
ก็ไป
หามอยู่ในส่ง
หายายเขา
หายาย10 ปีต้องงานไปหาผู้ใดกับบรู ถ้านอนห้องละ2 คน นอนได้20 คนเองนี่ครับ
ก็สิมีซุมบ่นอนอยู่
ซุมบ่นอนก็หลาย ซุมไม่นอนก็เยอะ ซุมมือนี่ก็นอนบ่ได้ว่าฮอด10 ห้องได้หลายอยู่ห่างก็ได้ ก็นอนกัน มาเละเป๊ะๆกันไปตามความเป็นจริงไป บอสมีค่าบอสมีมูลค่าสูงทำให้ข่าวบอสมีกินมีใช้ บางทีบางอย่างก็เห็นข่าวเห็นข่าวก็ปล่อยไป เพราะว่ารู้อยู่ว่า แต่ละคนได้สดได้คอนเทนต์เนาะ เพจต่างๆแล้วนี่นู่นทำภาพขึ้นมาแล้วก็เขียนข้อความแปลกๆสินะ แม้กระทั่งเพจข่าวนั่นแหละเล่นข่าวเล่นอะไร ก็ดีแล้วล่ะเขาจะมีคนรู้จักหลาย แต่สิไปนั่งไล่อันเครียดไอ้คนนี่บัว เห็นออกข่าว10เพจ10ข่าวเนี่ยข่าวจริงอยู่ประมาณ2นอกนั้นจะไม่ได้ยังเขียนขึ้นแล้วแต่เสียไป แล้วแต่สิบ้าไปนะ ก็ดีขึ้นกัน พร้อมสนับสนุนออนไลน์จ้าวันเปิดวงขอบคุณนะครับ ขอบคุณหลายๆ รถ อ๋อรถอันนี้บอก รถทัวร์บอก รถทัวร์ที่ว่า ถ่าย teaser ว่าอันนี้บอกเขาจะไปเห็นข่าวมาคือว่ารถทัวร์เป็นแบบมีแอร์ ก็รอดูของจริงก่อนเขาถ่ายทำ เขาถ่ายทำเขาถ่ายหยัง หมายความว่า รถบัสข้างนั้นน่ะมันเป็นรถบัสที่ถ่ายทำ teaser VTR มันบ่แม่นรถบัสอีหลี มันบ่แม่น รถบัสอีหลีมันเป็นรถบัส ถ่ายทำ ของจริงรอแป๊บหนึ่ง รอแป๊บหนึ่ง รอด่วนเปิดวงขอบคุณนะครับ ของจริงรอแป๊บหนึ่ง โลตัสนวลม่วงจ้าหน้ามองมานิดนึงเออนั่นแหละแม่น โลตัสนวลม่วง
ว่าเราถุงแม่ปะนี่25 ล้านไหม ไม่25
นี่บ่ เขาจะนี่มันเตีย เตรียมพร้อม FCB มาจากเมืองนอกเมืองนา เมืองต่างประเทศ ข่อยดีใจหลายที่ทุกคนสนใจชีวิตข่อย บ่ข่อยสิขี้สิตดสิเหี่ยวก็เป็นข้าวเป็นคราว <laughs> เป็นยามเป็นเวลาไป ข่อยก็ดีใจที่ทุกคนได้เรียนได้อย่างน้ำเด้อแต่ว่าก็อย่าลืมสมัครกลุ่มปิดน้ำแนว วันที่8ตุลานี้ก็เปิดขายแล้วนะครับสามารถซื้อได้เลย8ตุลาคมนี้เปิดขายแล้วยังเป็นทางการสำหรับ กลุ่มปิดโตเกียวมิวสิกนะครับสามารถทักได้ที่เพจโตเกียวมิวสิกเลย
คนขี่หนีในเมืองไหม <coughs> รถละลาย